ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้รายการคนรักธรรมก็ได้มาพบกับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง มีคนถามอาตมามาสองปัญหา ซึ่ง จะต้องตอบอันเรียกว่าให้เกิดความเชื่อมโยงและสัมพันธ์กัน หลายๆคนถามว่าการกินของสงฆ์ บาปหรือไม่ ดังที่เรารู้คนเก่าคนแก่สอนถึงกับว่าบางคนกลัวถึงว่าไปวัดไม่กล้ากินข้าวก็มี เพราะคนแก่บอกว่าอย่าไปกินข้าววัดจะเอาของสงฆ์บาปจะเกิดเป็นเปรตอะไรทำนองนี้ สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายคนหนักใจ บางวัดไปถึงวางปิ่นโตปุ๊บหายไปเลยก็มี แล้ววัดนั้นรกไปด้วยปิ่นโตที่โยมทิ้งไว้ ไม่ยอมนำกลับคืนเพราะกลัวบาป ต่อไปนี้ก็ลองฟังกันดูว่าที่บาปขั้นเป็นเปรตอ่ะมันทำยังไงจึงจะได้เป็นเปรต มันไม่ของเป็นกันง่ายๆนะเปรตเนี่ย แบบธรรมดาเนี่ยไม่ได้เป็นกันง่ายๆต้องเก่งจริงๆจึงได้เป็นโยมลองฟังเรื่องนี้ เรื่องเปรตที่ปรากฏอยู่ในพุทธประวัติหรือในที่เล่ากันมาในตำนานพุทธศาสนาเนี่ย ก็มีความเป็นมาว่า สมัยที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตรัสรู้ใหม่ๆเสด็จไปที่กรุงราชคฤห์ มีพระเจ้าพิมพิสารมหาราชทรงเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่ แล้วก็เคยพบพระพุทธเจ้าสมัยเป็นพระโพธิสัตว์ เสด็จบิณฑบาตผ่านเมืองไป พระเจ้าพิมพิสารนี่ศรัทธาพระพุทธเจ้ามาก ท่านชวนให้ครองราชสมบัติด้วยกัน แต่พระองค์บอกว่าอาตมา ออกแสวงหาโมกขธรรมคือธรรมะที่จะทำให้หลุดพ้น เมื่อได้ยินดังนั้นพระเจ้าพิมพิสารก็บอกว่าตรัสรู้เมื่อไหร่มาโปรดข้าพระเจ้าด้วย หรือมาโปรดหม่อมฉันด้วย เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วก็ไม่ลืมคำสัญญากับปิยสหาย ก็เสด็จมายังกรุงราชคฤห์พร้อมด้วยพระสงฆ์ถึง 1,000 รูป เพราะว่ามีอุรุเวลากัสสปะนัตถีกัสสปะขยากัสสปะ ต่างก็มีบริวาร300 200แล้วก็รวมกัน500 500แล้วก็รวมกันเป็น 1,000 1,000 กับ3 องค์ ซึ่งเคยเป็นเกจิอาจารย์ดังอยู่ที่กรุงราชคฤห์ เมื่อเสด็จมาถึง พระเจ้าพิมพิสารมีศรัทธาอย่างแรงกล้า ได้ถวาย ภัตตาหารแก่พระสงฆ์ 1,000 กว่าองค์ในวันนั้น เมื่อถวายเสร็จแล้ว ได้พิจารณาว่า พระพุทธเจ้าและคณะสงฆ์น่าจะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง ตอนนั้นยังไม่มีการสร้างวัดที่เป็นตัววัตถุ แต่พระสงฆ์ทั้งหลายต้องอยู่โคนไม้เป็นวัด ฉะนั้นเมื่อได้ทราบความดังนั้น ท่านก็บอกว่า ขอถวายเวฬุวัน คือสวนไม้ไผ่ ซึ่งอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลกับกรุงราชคฤห์ เป็นสถานที่พำนักของพระพุทธเจ้าและของคณะสงฆ์ เมื่อพระพุทธเจ้ารับเวฬุวัน พระเจ้าพิมพิสารนำน้ำหลั่งบนผืน เรียกว่าน้ำทักษิโนทก หลั่งน้ำลงบนภาคพื้น แล้วพระองค์ก็เสด็จไปอยู่เวฬุวันจำวัดในคืนนั้น อยู่ข้างหลังเรื่องเล่าว่า พระเจ้าพิมพิสารไม่เป็นอันหลับอันนอน เพราะว่าพอหลับตาพริมพริม ก็เจอเหมือนคนผอมกร่อง ไม่นุ่งผ้า มากระตุกเท้าบ้างมาเดินบ้างมาอะไร พอหลับก็เอาเรื่องอีก หลับก็ กระตุกอีกตื่นมาก็ไม่เห็นอะไร ก็ไม่หลับทั้งคืน คืนสว่าง ก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วถามว่าเกิดเหตุอะไรขึ้นกับข้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงมีอตีตังสยาน อนาคตังสยาน คือสามารถมองไปอดีตก็ได้ มองไปอนาคตก็ได้ จึงได้ตรัสกับพระเจ้าพิมพิสารว่านี่ถึงตอนสำคัญแล้วฟังให้ดี คราวหนึ่ง ก็มีพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอดีต ได้เสด็จผ่านเมืองนั้น ได้เสด็จผ่านเมืองนั้น ก็มีคนมีศรัทธาจะไปถวายทานกันทั้งนั้น คนนี้เป็นเจ้าภาพ2 คน3 คน4 คน5 คน ว่ากันไปตามถนัด มีมานพหนุ่มคนหนึ่งเหมือนวัยรุ่น มีศรัทธาที่จะทำภัตตาหารไปถวายพระพุทธเจ้าและถวายพระสงฆ์ในวันนั้น แต่ปรากฏว่าเพื่อนกลุ่มนั้นไม่เห็นด้วย ที่จะทำอาหารดีๆไปถวายพระ แต่แกก็ไม่ฟังคนอื่นเขาบอกเขาพูดเขาห้าม ก็ทำภัตตาหารอย่างดีไปถวาย แต่ยังไม่ทันถวายพอทำขนมทำอาหารทำข้าว วางไว้ ที่หน้าบ้านเตรียมตัวจะไปวัด แล้วก็ไปอาบน้ำแต่งตัว เพื่อนกลุ่มที่มาน้ำมันมากินหมด ตรงไหนเนื้อดีๆตักกินหมดเหลือแต่น้ำ น้ำลงเลงเลย ท่านบอกว่ายังไงก็ต้องถวายพระอยู่ดี ถึงเหลือแต่น้ำก็ถวายพระ ก็เลยพาไปถวายแก่พระสงฆ์ แต่จิตมันยังไม่หายเนื้อหายไปแล้วขนมที่โดนกินแหว่งไปแล้วแต่จิตของคนคนนั้น ยังตั้งมั่นมั่นคง แล้วท่านก็พระพุทธเจ้าก็บอกว่าด้วยอานิสงส์ที่ไม่แกว่งเนี่ย เลยต้องแบ่งเป็นสองทีม มานพคนนี้ก็ได้เกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเกิดเป็นพระราชาพระเจ้าแผ่นดินในหลายครั้งและล่าสุดก็มาเกิดเป็นพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย แต่ทีนี้ทีมงานที่ไปจัดการขนมนมเนยเขาก่อนไปวัดเนี่ย ทีมนี้ก็ได้เกิดเป็นเปรตไปหลายภัทรกัปพอๆกับที่พระเจ้าพิมพิสารไปเป็นพระเจ้าแผ่นดินเพราะเขาแยกกันเดินนะ ทีนี้จุดมันไม่ใช่ว่าอยู่ที่กินแต่จุดที่อยู่ที่ใจปัทุสร้ายทาน ทานที่เขาจะให้แล้วไปปัทุสร้ายตั้งแต่แรกกระชากเขาอย่าไปให้ พอทำเสร็จแล้วก็ไปทำร้ายทานนั้นไม่ให้บริสุทธิ์แต่จะไปทำลายใจของคนตั้งใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาฉะนั้นเมื่อพระพุทธเจ้าองค์นี้มาตรัสรู้บรรดาเปรตทั้งหลายก็เรียกว่า <coughs> นานมาแล้วก็เลยเหมือนกับหลุดออกมา พอหลุดออกมาเปรตเหล่านี้ ตามตำราเขากล่าวไว้ว่าก็มีชีวิตอยู่ได้ด้วยส่วนบุญที่เรียกว่าทักษิณานุปทาน ทีนี้ลักษณะของการรับส่วนบุญเนี่ย ไม่ได้หมายความว่ามันลอยไปเป็นก้อนๆอาหาร ไม่ได้หมายความว่าทำบุญกับมาม่าแล้วก็ลอยเป็นเส้นไปอย่างนั้น แต่ความหมายก็คือกินทางใจ ยกตัวอย่างว่าโยมทำบุญวันเกิด ลูกสาวอยู่เมืองไทยโทรมาบอกว่าวันนี้หนูก็ไปวัดทำบุญให้แม่เหมือนกันแม่ยังไม่ทันตายแต่แม่รู้สึกยังไง ดีใจนี่แหละแม่ได้รับส่วนบุญแล้วปลาบปลื้มแล้ว อ้าวไม่ใช่วันเกิด แต่ว่าบอกว่าอ้าวปีนี้80 ปีในหลวงหนูไปบวช15 วันถือศีล8แม่รู้สึกยังไง ดีใจ ลูกชายคนหนึ่งบอกโอ้ยผมเคยดื่มเหล้าดื่มสุราตอนนี้วันวิสาขะปีนี้ซึ้งจัดขอเลิกแล้วได้รับความรู้สึกไหมดีใจนั่นแหละได้รับส่วนบุญส่วนบุญส่วนบุญจิตดวงนี้แหละจะเป็นตัวรับส่วนบุญ เพราะฉะนั้นคนที่เขาบอกว่าไปสวรรค์ไปนรกจริงๆแล้วไม่ใช่ยมพบาลมาจับ4 คนนะแต่มันจะไปของมันเอง อย่างคนไปวัดกับไปบ่อนอย่างนี้ต้องบังคับไหม ไปชนไก่เองไม่ต้องบังคับแล้วเข้าไปเขาเองใช่ไหมมาวัดชวนให้ตายอย่างไม่มานั่นแหละโยมกรวดน้ำไม่ถึงพวกนี้ เพราะนั้นที่เขาถามต่อไปว่า ผมกรวดน้ำจะถึงไหมมันก็แล้วแต่สิตอนเป็นๆชวนจะเอาเขาเปล่าถ้าตอนเป็นๆยังพูดไม่รู้เรื่องยิ่งตายไปนะยิ่งมืดหนักไม่รับอ่ะ ท่านเวลาใครชวนไปวัดไปวา สาธุไว้ก่อนอย่าไปขัดคอเขา เดี๋ยวจะกรวดน้ำไม่ถึงนี่แหละที่ว่าพระโปรดถึงหรือไม่ถึงกรวดน้ำถึงหรือไม่ถึงต้องซ้อมรับส่วนบุญซะก่อนถ้าซ้อมไม่ถึงมองไม่ออกว่าเป็นส่วนบุญ นี่คือเรื่องของการรับส่วนบุญ และพอพระพุทธเจ้าบอกว่าเขาไม่ได้รับส่วนบุญ พระเจ้าพิมพิสารก็เลยทำบุญอีกรอบหนึ่ง แล้วก็อุทิศญาติเหล่านั้น คืนต่อมาก็เห็นอีกอ้วนท้วนสมบูรณ์แต่ไร้ผ้านุ่ง ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงมีการถวายผ้าบังสกุลด้วย พอถวายผ้าบังสกุลแก่สงฆ์คืนหลังก็ออกมาเป็นมีเสื้อผ้าแพรพัน นี่ก็คือเป็นตำราที่เราถือกันมาถึงเรื่องการกรวดน้ำให้แก่บรรพบุรุษ หรือผู้ล่วงลับไปแล้ว ฉะนั้นการกรวดน้ำก็คือเหมือนการส่งของถ้าส่งไปแล้วเขาไม่รับก็ คืนกลับมาหาเรา เหมือนเวลาที่เราไปเยี่ยมคนคุกเนี่ย ถ้าสมมติว่าเขาเนี่ย ติดคุกลึกมากเขาห้ามเยี่ยมห้ามประกันเขาบอกก็ของคุณไม่ให้นะไม่เอาแต่คนจะได้รับส่วนบุญเขาบอกว่าอยู่ในสถานะที่จะได้รับ คือพอดีพอดี วันนี้โยมทำข้าวมันไก่มา โยมก็บอกผมอยู่ในฐานะที่จะได้รับคอเลสเตอรอลไม่สูงโยมก็ทานข้าวมันไก่ไป แต่ถ้าบอกว่าก่อนออกจากบ้านคอเลสเตอรอล400อย่างเนี้ย ก็ขอเป็นสตรอเบอรี่กันแล้วกันใช่ไหมมีบุญที่จะได้กินพวกนี้ แต่เวลาเราพูดที่ภาษาไทยเราเนี่ยเขาก็บอกว่าแม้คนนี้มีบุญมากนะกินข้าวขาหมูทุกวัน ข้าวมันไก่ทุกวัน ได้ข่าวว่าอีก3 เดือนตายแล้วเขาตายอย่างมีบุญหลับหลับแล้วตายไปเลยคือบุญมันจะมาตรงมาพอดี คือเส้นเลือดอุดตัน <laughs> ไขมันอุดตันในเส้นเลือดก็คือตายอย่างมีบุญไม่ดิ้นสักนิดเดียว กินข้าวแล้วก็หลับไปเลย ให้มีบุญหรือไม่มีบุญก็ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยก็คืออยู่ในสถานะว่าจะรับส่วนบุญได้หรือรับส่วนบุญไม่ได้ นี่ก็คือเรื่องของ คำว่า กินของสงฆ์เอาของสงฆ์บาปหรือไม่ ก็มีคำตอบอย่างนี้ว่าบาปแน่นอนถ้าใจประทุษร้าย เช่นก้อนอิฐของรั้วอยู่ดีๆอย่างนี้รู้สึกไม่พอใจอึดอัดเอาขวานมาทุบอย่างก็บาป ใช่ไหมฮะแต่ถ้าหลวงพ่อบอกว่าถึงเวลาซิตี้สั่งทุบโยมช่วยทุบไม่บาป ทุบได้จิตคนละดวง <laughs> เห็นไหมทุบได้จิตคนละดวง ที่ญาติโยมมาวัดก็เช่นเดียวกันเอาอาหารมาถวายพระเสร็จแล้ว พระตักใส่บาตรเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกินเที่ยงเนี่ยพระถือว่าเป็นของพระพระบาปนะ เนี่ยบอกว่าเก็บไว้เนี่ยเกินเที่ยงไงเรียกว่าเกินยามก็ได้ยามมากาลิก ฉะนั้นถ้าเกินเพลแล้วโยมเอาไปเถอะช่วยให้พระไม่บาปนี่เป็นอีกส่วนหนึ่ง แต่ทีนี้อย่าทำท่าแบบขโมย ไม่ใช่ว่าก่อนที่จะถวายสังฆทานอันนั้นก็ชิมนิดอันนั้นก็ชิมหน่อยชิมไปเรื่อยจัดโต๊ะเสร็จอิ่มพอดี อันนั้นก็เข้าข่าย <laughs> ไม่รุนแรงแต่ค่อนข้างจะเข้าข่าย เรียกว่าชิมจนอิ่มปึ้งเลยอย่างนั้นกว่าจะถึงเวลาถวายก็หนักไปเหมือนกันเข้าข่ายเหมือนกันเอาทีนี้เรื่องนี้ก็คงจบได้ฟังเรื่องกรวดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วของพระเจ้าพิมพิสาร ที่หลายคนถามว่ากรวดน้ำใจกับกรวดน้ำหยาด กรวดน้ำหยาดดียังไงช่วยให้ดินชุ่มชื้น พอดินชุ่มชื้นปลูกต้นไม้ได้ ท่านตอนนี้มาวัดพุทธปัญญาอาตมาบอกว่ากรวดน้ำเสร็จแล้วไปรดต้นโพหน้าวัด ที่วัดนี้ต้นโพแล้วก็ต้นไทร ตอนนี้ต้นโพก็ขึ้นอย่างดีเลย เมื่อก่อนพวกเขียนในเว็บไซต์บอกว่าเป็นต้นโพที่ยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายหวังว่าเป็นต้นโพโรบินฮูดว่าอย่างนั้น ตอนนี้ก็ขึ้นที่วัดพุทธยาเป็น citizen เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขึ้นจากที่นี่เองเลยนะ เป็นเด็กเกิดที่นี่โดยตรงเลยนะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มากรวดน้ำก็ไปหยาดที่ต้นโพเนี่ยที่หน้าวัด แล้วก็หยาดตรงไหนก็ได้ช่วยให้ต้นไม้ชุ่มชื่น เราก็จิตใจชุ่มชื่น ขณะนั้นได้เจริญอาโปกสิณคือดูน้ำและจิตสงบสักหยาดหนึ่งก็ยังดี ตรงนี้มีพุทธพจน์รับรองนะพระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลใดเกิดมาตั้ง100 ปีแต่ไม่เคยพบความสงบเลยสู้คนที่เกิดมาเพียงขณะเดียวแต่พบความสงบไม่ได้ฉะนั้นการหยาดน้ำลงไปนั่นก็คือสงบ ทำให้จิตเกิดสิ่งที่เรียกว่าเป็นความสงบหรือเกิดอาโปกสิณจิตจับสักขณะหนึ่งอันนี้ก็เป็นอาโปกสิณแล้ววับเดียวสองวับสามวับก็ได้แล้วหลายหลายครั้งนะมันไปเท่าไหร่ นี่ก็ได้แล้วทุกครั้งที่หยาด แล้วเวลาหยาดน้ำเนี่ยโยมอย่าเอามือไปดัก บางคนเนี่ย5-6 มือดักแล้วน้ำจะลงยังไง เนี่ยเวลาจะนะมึงก็แย่กูก็แย่เนี่ยน้ำเปียกมอดไปไหนมาบอกกรวดน้ำเสื้อผ้าเปียกมอดมันก็ไหลมาทางข้อศอกหมด แล้วบางทีกรวดน้ำแบบงูกินหาง <laughs> ไปจับเสื้อไปเป็นแถวเลย อันนี้ไหนๆก็พูดเรื่องถูกก็พูดไปเลยนะ นั่นหมายถึงว่าไม่ต้องจับแก้วใครแก้วมัน อาตมาไปทางมหาสารคามไปทางหนองคาย ญาติโยมนี่เขาน่ารักมากเขาจะเตรียมขวด จะพูดออกอากาศก็ไม่ดี เหมือนเป็นขวดยาชูกำลังอะนะมีเยอะเลย มีคนละสองละสองละสองแม่ออกออกมาได้เวลาก็พามาเทกันเนี่ยเตรียมตัวกรวดน้ำสวยหรือบางทีง่ายๆโยมไม่ต้องทำงูกินหาง แต่ใช้ถาดก็ได้ สวยดีตั้งวงและกรวดลงในถาดแล้วเอาน้ำเนี่ยไปเทดีกว่างูกินหางเพราะฉะนั้นต่อไปนี้อย่าเอามือแหย่จำไว้นะอย่างน้อยที่มาวันนี้เนี่ยอย่าเอามือไปแหย่น้ำเล่นอีกเวลากรวดปล่อยเลยอันนั้น อันที่สองไม่เล่นงูกินหางแล้วถ้ากรวดได้ดีเอาถาดวางไว้ เมื่อคราวถวายที่ดินที่นี่แจกคนละแก้วคนละแก้วบางคนยังไม่ฟังคำอธิบายกินหมดเราต้องไปเอามาใหม่ <laughs> แจกปุ๊บดื่มทันทีอย่างนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะฉะนั้นก็เรื่องของการกรวดน้ำหยาดลงดินก็คือการทำให้ธัญพืชต่างๆได้รับความชุ่มชื้นชุ่มชื่นและก็เบิกบาน ทีนี้ประวัติความเป็นมาว่าทำยังไงจึงต้องหยาดน้ำลงบนพื้นดิน ก็บอกว่าสมัยที่พระพุทธเจ้าเสด็จ ขึ้นนั่งบนโพธิบัลลังก์เนี่ยก่อนจะตรัสรู้ท่านใช้หญ้าคา8 กำ คนให้ชื่อว่าโสติยะ ก็นั่งอยู่บนใต้โคนโพนั้น ขณะนั้นมีพญามารมาผจญ คำว่าพญามารก็มีสองอย่างคือภาษาคนกับภาษาธรรม ถ้าเป็นภาษาคนก็คือว่าเป็นเรื่องของพญามารมาผจญมีช้างมีม้ามีจระเข้ต่างๆแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของภาษาธรรมก็คือว่าจิตของพระองค์นั้นทำงานมา6 ปีแล้ว ยังไม่ตรัสรู้เสียทีเพราะฉะนั้นพระองค์อาจจะประวัติคิดถึงวังกลับวังดีกว่ามั่งอะไรมั่งจะได้เป็นจักรพรรดิเป็นพระราชา อันนั้นก็เหมือนพญามารมาดึงตัว แต่ในที่สุด ตามเรื่องเขาบอกว่าพญามารมาถามว่านั้นบัลลังก์ข้า พระองค์บอกบัลลังก์ของข้าพเจ้า มีอะไรเป็นพยาน มีแม่ธรณีเป็นพยาน ก็เลยชี้ลงไปที่พระแม่ธรณี บัดนั้นก็มีแม่ธรณีบีบมวยผมจนกระทั่งน้ำนั้น เรียกว่าท่วมพญามารและเสนามารพ่ายไปและพระองค์ก็ตรัสรู้ในคืนนั้น ที่ถ้าเป็นภาษาธรรมก็คือพระองค์ก็ใช้ขันติกับเมตตา เหมือนกับแม่นางธรณี เนี่ยเป็นตัวช่วยให้พระองค์นั้นฝ่าฟันพญามารมาจนเสร็จสิ้น เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือความเป็นมาของการกรวดน้ำเพราะฉะนั้นการกรวดน้ำทุกครั้งทุกคราวก็ตั้งใจให้ดีตั้งใจให้สงบทำใจให้เย็น อาตมาภาพเองก็คงจะมีเวลาพูดคุยกับญาติโยมทั้งหลายเพียงแค่นี้ก็ขออำนวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญมีจิตใจที่เยือกเย็นเป็นสุขทุกทิพปาราตรีกาลเทอญ
สาธุ สาธุ สา